คุณผู้ชมเคยสำรวจตัวเองไหมคะว่าแต่ละวันใช้เวลาไปกับสื่อสังคมออนไลน์วันละกี่ชั่วโมง มีการวิจัยโดยมูลนิธิเพื่อคนไทยนะคะสำรวจพฤติกรรมของเยาวชนในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ พบว่าแต่ละวันใช้ไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะคะ คุณวิภาปิ่นแก้วลองไปสำรวจพฤติกรรมของนักศึกษาที่ห้องเรียนห้องหนึ่งนะคะ ไปแอบดูว่าแล้วน้องๆนักศึกษาใช้สื่อสังคมออนไลน์กันมากขนาดนั้นจริงหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อแต่ละคนก็ได้พกโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ได้ตลอดเวลา แล้วอาจารย์เองจะต้องปรับตัวอย่างไร ติดตามจากรายงานค่ะ
ทีมข่าวใช้เวลาประมาณ 15 นาที บันทึกภายในห้องเรียนของนักศึกษาห้องนี้ นี่เป็นพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนที่พบ ผลสำรวจเยาวชนอายุ 15-24 ปี ของมูลนิธิเพื่อคนไทย ปี 2557 พบว่า เยาวชนใช้เวลาเฉลี่ยอย่างน้อย 4 ชั่วโมงต่อวัน กับสื่อออนไลน์ รูปแบบต่างๆ ทำให้การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างลดลง สอบถามนักศึกษาคนนี้บอกว่าเขาใช้เวลากับสมาร์ทโฟนมากกว่าผลสำรวจที่ออกมา เฉลี่ยแล้วเขาบอกว่าทุกๆ 10 นาทีจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาใช้งาน เพื่อตอบสนองความต้องการหลากหลาย เช่นหาข้อมูลทำรายงาน ติดตามข่าวสารทั่วไป และสื่อสารกับเพื่อน
บางครั้งก็คือเคยคิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนนั่งกินข้าวกับเพื่อนแบบห้าหกคนเลยครับทุกคนระหว่างที่รอข้าวก็แบบหยิบโทรศัพท์มารูดๆกันเงี้ยครับแทนที่แบบคุยกันอะไรเงี้ยหรือแต่บางครั้ง ก็คือเข้าใจเช่นแบบระหว่างรออย่างเงี้ยมันเหมือนไม่มีประเด็นอะไรจะคุยกันแล้วครับก็เลยแบบหยิบมาเล่น Instagram เล่น Facebook อะไรเงี้ยครับ ก็คือผมว่ามันอยู่ที่แบบ ด้วยเพื่อนที่เราคบด้วยมากกว่าครับถ้าแบบเราเป็นคนที่ไม่เข้าสังคมในโลกออนไลน์เลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมองว่ามันแปลกทำไมไม่มีคนคุยกับเราแต่ในขณะเดียวกันถ้าแบบเพื่อนรอบข้างเราอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่แบบใช้สื่อออนไลน์หมดเลยแต่เราไม่ใช้เราอาจจะดูแบบแปลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ขณะที่นักศึกษาคนนี้ไม่ปฏิเสธว่าสื่อออนไลน์กลายเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เข้ามามีบทบาทในชีวิต เมื่อทีมข่าวให้เธอประเมินการใช้เวลากับสื่อออนไลน์ต่อวัน เธอไม่สามารถคำนวณได้ แต่บอกว่าใช้งานตลอดเวลา แต่นอกจากจะใช้สื่อออนไลน์เพื่อกิจกรรมเหมือนกับเพื่อนๆแล้ว เธอยังใช้ช่องทางนี้สร้างรายได้จากการขายของเดือนละประมาณ 10,000 บาท
สามารถทำให้เราแบบสมมติเราอยากต้องการอ่านข่าวอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าถึงมันง่ายกว่าแบบสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่อโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถแบบทำได้หลายอย่างอย่างเช่นการขายของอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำผ่านสื่อออนไลน์ได้ ก็แต่ว่าถ้าสมมติอ๋อเราก็แบบมันช่วยในเรื่องเรียนได้ค่ะอย่างเช่นแบบเราก็สมมตินัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไม่ว่างเราก็สามารถแบบคุยกันผ่านสื่อออนไลน์ได้มันก็สะดวก ทั้งแบบอาจจะเปิด FaceTime หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานร่วมกันได้ง่าย
<laughs> อาจารย์ประจำคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนนี้บอกว่า อาจารย์แต่ละคนมีวิธีการตั้งรับกับพฤติกรรมการใช้สื่อออนไลน์ของนักศึกษาแตกต่างกัน บางคนตั้งกฎห้ามใช้ขณะอยู่ในห้องเรียนสำหรับตัวเองขอความร่วมมือจากนักศึกษา แต่ก็ยอมรับว่าปัญหาใหญ่ที่เป็นห่วงขณะนี้ คือสมาธิของนักศึกษาระหว่างเรียนมีลดน้อยลง เมื่อให้ความสนใจกับสื่อออนไลน์ ระหว่างอยู่ในชั้นเรียน
การใช้มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นตัวที่ คล้ายๆกับดึงความสนใจอย่างเดียวตอนนี้ จริงๆแล้วปัญหาหลักๆ ถ้าจะแก้ให้มันยั่งยืนก็คือ เรื่อง สำนึกแล้วก็การมีวินัย แล้วก็การให้เกียรติ กับสถานที่แล้วก็ เวลาผู้สอนณจุดนั้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มันควรจะต้องเป็น เพราะถึงแม้ว่าสมาร์ทโฟนจะมีแค่ไหนอย่างไร จะมีเครื่องมืออื่นๆที่มากระตุ้นมากมายยังไงเนี่ยแต่ถ้าทั้งครูและนักศึกษาเนี่ยมีจิตสำนึกว่าเราต้องทำหน้าที่อะไร ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนมากกว่าสำหรับตัวเองจะมองอย่างนี้
อาจารย์ประจำคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังระบุด้วยว่า สื่อออนไลน์มีประโยชน์อย่างมาก หากผู้ใช้เลือกใช้ในทางที่ดี และแบ่งเวลาให้เหมาะสม ขณะเดียวกันจากการสังเกตพฤติกรรมการใช้เวลากับสื่อออนไลน์ของนักศึกษา อาจารย์ยังมองว่าส่งผลโดยตรงกับปฏิสัมพันธ์ของนักศึกษาที่มีต่อสังคมและคนรอบข้าง วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน